อันสังขารนั้นเอ๋ยไม่เที่ยงแท้ แล้วหมูอ้วนมันก็จาก ไป ให้อาลัยใจหวิวน้ำตาหล่น ทำให้เจ๊ทุกข์ระทม นอนเศร้าตรมด้วยอาลัย หมูอ้วนตายจากไปตาไม่หลับเพราะเป็นห่วง เจ้าตัวน้อย ที่คอยวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ มันไปไหนแล้วล่ะ เจ้าตัวน้อยมันไม่รู้เรื่อง แต่หมูอ้วนก็เป็นห่วงนึกว่าลูก ทำให้พันผูก ตายตาไม่หลับเอ่ย